อ๋อ test test 1 2 3 mic test mic test โอเค ไมค์ติดแล้ว งั้นก็เริ่มรีวิวกันเลย กลับมาเป็น demo เหมือนเดิม วันนี้เป็นเกมชื่อว่า Drunken FC ก็จะเป็นเกมเตะบอล ให้เล่นกันขำๆกับเพื่อน สามารถ แชร์จอ split screen ได้ ก็คือเล่นจอเดียวแชร์ให้เพื่อน ไม่จำเป็นต้องมีเกมทุกคน แต่ก่อนจะไปเริ่มเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าตอนเข้าเกมเนี่ยมันจะให้เลือกการควบคุมว่าจะเป็นจอยหรือคีย์บอร์ด ซึ่งหนึ่งเครื่องเนี่ยมันสามารถเล่นได้ 4 คนนั่นแหละ ก็คือดูจอเดียวกัน คนหนึ่งเล่นคีย์บอร์ด อีก 3 คนเล่นจอย ถ้าคุณมีจอยครบนะ แต่ว่าคีย์บอร์ดจะกดได้แค่คนเดียวนะ ไม่สามารถแบ่งคีย์บอร์ดคนละครึ่งได้ โอเค กลับมาที่เกมของเราในหัวข้อกราฟิกก่อนเหมือนเดิม ก็ปรับความละเอียดหน้าจอได้ที่เห็นก็คนทดจะขยายขยายแล้วพอผมปรับหน้าจอนะคุณภาพกราฟิกมีตั้งแต่ Unbearable จนทั้ง Ludicrous อะไรนั่นแหละ ส่วน Audio ก็มีแค่ Sound Volume อันเดียวแยกไม่ได้ Control เนี่ยมันมี Advanced Control ให้เปิดปิด แล้วก็ภาษาตามที่เห็นนั่นแหละ ก็เยอะพอสมควร ส่วนวิวอันนี้คือพวกมุมกล้อง ปกติผมเล่น static ก็คืออยู่เฉยๆ มัน split screen ได้นะ แล้วก็มีอีกโหมดคือ Dynamic น่าจะเป็นโหมดที่กล้องหันไปหันมาตาม พอกดเริ่มเกมก็จะเป็นการเลือกทีมกับชวนเพื่อน ทีมก็มี 2 ทีมแหละ ทีมสีน้ำเงินกับทีมสีแดง ตรงนี้เนี่ยใครใช้อะไรควบคุมเป็น control จะคีย์บอร์ดหรือจอยก็เลือกฝั่งได้เลย แล้วก็จะชวนเพื่อนมาเล่นจากหน้าจอตรงนี้แหละ ทางซ้ายที่ผมเบลอไว้นั่นแหละ นั่นคือรายชื่อเพื่อน พอเลือกฝั่งเสร็จก็จะมีฝั่งละ2คน แล้วก็เลือก skin ได้ ซึ่งอันนี้เป็น demo เนื้อหาหลายๆอย่างก็จะล็อกอยู่ มันก็จะขึ้นรูปกุญแจล็อกให้ หลักๆก็จะมีประมาณ 4 skin ให้เล่นได้ 4 คน ส่วนโหมดพวกนี้ก็ล็อกหมดเพราะว่าเป็น demo เราสามารถปรับสนามได้นั่นแหละ ปรับจำนวนประตูที่จะจบเกม หรือว่าความยาวของแต่ละเกม ประเภทบอล แล้วก็ความเก่งของ CPU อันล่างนี่ไม่ล็อก ส่วนพวก custom อย่างอื่นล็อกหมดในกรณี demo ตัวนี้นะ ส่วนวิธีการเล่นนั้นก็ เห็นทางขวานั่นไหม นั่นคือวิธีการควบคุมตัวละครครับ การขยับเท้าซ้ายคุณจะใช้ WASD ในการขยับ ก็คือเท้าจะหันไปทิศทางที่คุณกด WASD เท้าซ้ายนะ ส่วนเท้าขวา ก็จะขยับด้วยลูกศรใช่ครับ ลูกศรทางขวาข้างๆ numpad นั่นแหละ ผมเปิด virtual keyboard ขึ้นมาให้เห็น เห็นไหมว่าผมกด WASD กับ ปุ่มลูกศรในการขยับ นอกนั้นก็พวกปุ่ม tackle ปุ่มการ์ด แล้วก็ปุ่มเตะอะไรก็ตามนั้นเลย มันก็จะแบบงงๆหน่อยนะ แล้วมันก็จะบังคับยากมากด้วย เกมมันเล่นอย่างนี้แหละ ไปกวนเพื่อนได้อยู่ แค่การควบคุมก็ปวดหัวละ ส่วนกรณีจอย controller เนี่ย เราจะใช้อนาล็อกซ้ายกับขวา ในการควบคุมขาซ้ายกับขาขวาตามข้างเห็นไหมอนาล็อกซ้ายก็ขาซ้ายอนาล็อกขวาก็ขาขวา แล้วก็กดปุ่ม A X Y ในการ กดท่าบล็อกท่าการ์ดแล้วก็แตะด้วย LT RT อะไรพวกนี้ ซึ่งพอเป็นจอยเนี่ยอาจจะงงน้อยลงเพราะว่าเราใช้นิ้วโป้งแค่นิ้วเดียวในการควบคุมขา กรณีคีย์บอร์ดคือคุณต้องใช้ 3 นิ้วในการควบคุมขาข้างหนึ่งก็อาจจะงงๆว่าต้องกดปุ่มอะไร แล้วก็ต้องไปกดปุ่มเตะอีกกลายเป็นว่าต้องใช้ 4 นิ้ว หรือถ้ากดแก๊ปกดอะไรอีกก็อาจจะต้องใช้ 5 นิ้วเลยทีเดียว เกมก็เลยแนะนำให้ใช้จอยดีกว่า ซึ่งอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะ หลังจากลองมาแล้วใช้คีย์บอร์ดจะค่อนข้างงงปุ่มนิดนึง หรืออาจจะเพราะว่าผมไม่ชินก็ได้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน สรุป Drunken FC ก็เป็นเกมปั่นๆไว้เล่นกับเพื่อน มันปั่นตรงที่ว่าการควบคุมตัวละครนี่แหละ ต้องควบคุมขาทีละข้าง ไม่ได้กดทิศทางแล้ววิ่งไปเอง ก็จะยากๆนิดนึงช่วงแรก แต่ถ้าชินแล้วก็ไม่มีอะไรหรอก ซึ่งสามารถแชร์จอได้ ซื้อเกมคนเดียว แล้วแชร์จอให้เพื่อนเล่น แต่เน็ตต้องแรงหน่อยนะ ใครสนใจไปลองโหลด demo ได้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิม แล้วก็วันนี้คงมีแค่นี้แหละ สั้นมาก เพราะว่าเกมมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะ ไปละ เจอกันครั้งหน้า